กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับท่านผมได้มาตั้งนานแล้วนะครับเก็บไว้นานแล้วครับท่านเพราะว่าเหรียญนี้ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับเป็นพระเศียรเล็งนะครับเนี่ย สวยงามอาการนะครับท่านดูสิครับ คมชัดเจ๋วมากเลยครับท่านรอยขีดข่วนก็มีอยู่แต่นิดเดียวเองครับท่านคือการสึกหรอไม่มีเลยครับท่านสำหรับเหรียญนี้สุดยอดจริงครับ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับเนี่ยติดอยู่ที่อันดับเท่าเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมจะบอกพี่ๆเพื่อนน้องครับผมดูคู่มือไปด้วยนะครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะซี้ซั้วพูดตะพื้ตะพือไปเลยนะครับใครไม่เชื่อก็แล้วแต่ครับแต่สำหรับผม ถ้าไม่มีคู่มือก็คงไม่กล้าที่จะพูดซี้ซั้วไปหรอกครับมันเกิด กระแสต่อต้านผมเยอะไปหมดแล้วครับท่านเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับ เรามาดูนะครับว่าเหรียญนี้ จะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ คิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ย เรามาดูครับว่าลักษณะของเหรียญเป็นแบบไหนครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับนี่นับดูได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมไหมเก้าเหลี่ยมนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านครับ ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน และบรมรูปพระองค์ท่านดูครับนี่คมชัดเจ๋วไหมสวยงามเอาการนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่สวยงามจริงครับ สุดยอดครับท่าน มาดูครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้โอ้โหดูใกล้ไปเลยครับ ก็มีการสึกหรอนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ครับเพราะใช้งานมันนานมากเลยครับนี่สำหรับปีนี้ครับสามสิบสี่สิบปีแล้วครับนี่ดูสิครับ แต่ก็ยังเห็นคมชัดเจ๋วอยู่นะครับเนี่ยสำหรับขอบเฟืองไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรเลยนะครับเนี่ยสุดยอดจริงครับ หาแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะหาเจอได้ง่ายนะครับหายากจริงนะครับท่าน ถึงจะมี รอยบุบรอยบี้อยู่ขอบเหลี่ยมมันมีก็แน่นอนอยู่แล้วครับแต่มันจะไม่มากอะไรครับ คิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับนี่สำหรับเหรียญห้าบาทพระเศียรเด็กเหรียญนี้นะครับ เรามาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับชัดเจนนะครับตัวหนังสือครับ ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับท่าน สองห้าสามหนึ่งนะครับ อือหือสองห้าสามหนึ่งนะครับ ติดอยู่ที่อันดับ ที่เก้าของเหรียญที่หายากนะครับท่านอันดับที่เก้านะครับนี่สำหรับปีสองห้าสามหนึ่งนี้นะครับ ส่วนตรงกลางนี่คือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับวัดเบญจมบพิตรนะครับ ต่ำลงมานี่คือกระเบื้องครับนี่แต่กระเบื้องหายไปแล้วครับเห็นนิดเดียวเองครับนี่แทบจะมองไม่เห็นแล้วครับเนี่ยนี่แหละครับเหรียญที่มีราคาคือกระเบื้องแบบนี้แหละครับ ราคาสูงเกินต้านเลยครับเนี่ย นี่ครับแบบนี้แหละครับ และล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาราบิกนะครับสุดยอดครับนี่เหรียญนี้ครับปีสองห้าสามหนึ่งนี่ไม่มีกระเบื้องตรงนี้ครับนี่ไหมตรงนี้ครับที่ปลายปากกาผมจี้อยู่นี่ครับตรงนี้แหละครับ มีแต่ ดูยังไงครับมันถึงจะเห็นเนี่ยมันไม่มีเลยให้เห็นเลยครับเนี่ยดูสิครับเนี่ยมันหายไปหมดเลยเนี่ยลบไปอีท่าไหนไม่รู้ครับ เห็นนิดนิดเดียวครับ นี่นะครับเหรียญที่ตั้งสมตามหาคือแบบนี้ครับท่าน สุดยอดเลยนะครับที่เจอแบบนี้ครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่ล้านห้าแสน สามพันเหรียญนะครับท่าน สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามพันเหรียญเองนะครับท่านสำหรับปีสองห้าสามหนึ่งนี้นะครับ ในระดับยวนตีเหรอเขาให้อยู่ที่เหรียญละ เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่าน มองไม่ชัดนะครับท่าน ในระดับยูนซีนะครับอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เหรียญละยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าบาทเลยนะครับ